ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อันนี้เฟยเอง ยินดีต้อนรับสู่หนังสือเสียงของ Fayyee ตอนความอิจฉา และในตอนนี้เนี่ยเป็นตอนแรกด้วยแล้วเราจะขอเชิญแขกสุดพิเศษของเรา ก็คือคุณแม่นั่นเองตาดา
เย้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สบายดีกันไหมนะคะ <laughs>
โอเค เฟยก็แอบคุยกับแม่มาบ้างแล้วนะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันมีแอบบรีฟกันมาบ้างแล้ว
อา อือฮึ
แต่ก็แค่นิดหน่อยเชื่อว่าแม่ไม่อ่าน
โอ้โฮอืม อืม อ่านแล้วอ่านหมดแล้วนะคะ <chuckles>
เอ้ย แม่ต้องบอกว่าไม่อ่านแม่แม่บอกว่าไม่อ่านเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่อ่าน ไม่อ่าน โอ๊ย ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ
โอเคก็คือทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าความอิจฉาเนี่ยมันคืออะไรแง่แหละคือเกิดมาก็มีกันทุกคนใช่ไหมแม่ใครๆก็มีแหละความอิจฉา
อือฮึ ใช่ ใช่ ๆ
ไปเคยแบบ
แต่เราต้องรู้จักควบคุมมันนะอืม
ใช่ ไปก็เคยแบบอิจฉาที่เพื่อนได้ที่หนึ่งบางทีเคยอิจฉาด้วยที่พี่เทนได้เงินเยอะกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเยอะกว่าจริงไหมแต่คิดไว้แล้วว่าเยอะกว่า
อืม อุ๊ยตาย <chuckles> อา ลืม ลืมคิดไปเลยว่าเขาโตกว่า
ไม่คิดค่ะก็อิจฉา
<laughs> จังหวะนั้นฉันอิจฉาแล้ว อื
<laughs> ถูกค่ะ
ม
ก็นั่นแหละเราก็จะมีเรื่องอิจฉาของตัวเองนะอิจฉาที่ตัวเองออกไปเที่ยวไม่ได้อย่างนี้หรือว่าอิจฉาที่แบบคนอื่นได้ดีกว่าแบบแม่เคยมีไหมแบบแม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่อายุเยอะมากแม่มีไหม
อือฮึ อา อืม ห้าสิบกว่าแล้ว มีค่ะ แต่ส่วนมากเรา เราก็จะแบบ เออ เขาคงเก่งจริง ๆ อะไรแบบเนี้ย เราก็ เอ่อ เก็บ เก็บเหมือนแบบ เออ อยากเป็นเหมือนเขานะ อะไรเงี้ย แต่ แต่ไม่เชิงว่าอิจฉาอะไรมาก แต่เหมือน เหมือนเป็นคนถ่อมตัวนิดหนึ่ง
อันนี้อันนี้ก็คือแม่ตอนเด็กๆว่าแบบเออตอนมีก็ก็มีเหมือนกันใช่ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติเนาะใช่
อืม อืม มีบ้างมีใช่ๆ
มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสำหรับใครบางคนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยฉันอิจฉาคนอื่นฉันอายมากเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเนาะมันเป็นเรื่องปกติ
ๆ อืม แม่ แม่คิดว่าความอิจฉามัน มันอยู่ที่ตอนนั้นเราวุฒิภาวะเราเท่าไรด้วย อย่างตอนเด็ก ๆ อะ เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย อิจฉา เพราะว่าเรา เราเหมือนยังเด็ก เรายังควบคุมอารมณ์อะไรด้านเนี้ยยังไม่ได้ดี สมัยพอโตขึ้นมาเราจะรู้แล้วว่า อ๋อ เออ เราไม่ เราไม่ต้องไปติดอิจฉาก็ได้ แต่เราทำของตัวเราให้ดี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเด็ก ๆ อะมันมี มันเป็นอยู่แล้วสำหรับแม่นะ
มี เออแปลว่าก็น่าจะเป็นสำหรับทุกคนแหละเพราะว่ามันวุฒิภาวะมันเป็นเรื่องที่เราแบบโตขึ้นเราถึงจะเริ่มรู้อะ
อื
<laughs> ใช่
มใช่ ๆ ๆ เราต้องเหมือนควบคุมมันได้ ยังมีความรู้สึกอิจฉาอยู่ แต่ควบคุมมันได้ดีขึ้น อะไรเงี้ย แล้วแต่คนนะ
แต่เดี๋ยวเฟยก็อยากจะเล่าเหมือนกันว่าถึงแม้ว่าตอนเด็กเฟยจะมีความอิจฉามากๆก็ตามแต่ว่าก็สามารถที่จะแบบทำให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่ไปทำแบบทั้ง
อืม อืม
YouTube ทำ stream เริ่มลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความอิจฉาแม่
อือฮึ อือฮึ อุ๊ยต๊ะ <chuckles>
แม่แบบโห
ไหนลองเล่าสิ
โอเคก็ย้อนกลับไปในสมัยที่เฟยยังเป็นเด็กน้อยอายุสิบสามจำได้เลยอายุสิบสามเนี่ย
อืม
ไปเห็นเพื่อนคนนึงเขาทำ YouTube
อืมใช่หัวเลี้ยวหัวต่ออืม
เขาทำ YouTube แม่
อืม
เขาทำไลฟ์เขานั่งเล่นเกมกับเวเนี่ยโหสนุกมากคือเฟย์อะก็ได้ไปเล่นกับเขาใช่ไหมแบบได้ไปเล่นกับเขาในไลฟ์เลยซึ่งจริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไลฟ์จนเขาพูดกลางเกมนี่แหละว่าเออไลฟ์อยู่นะอะไรอย่างงี้เฟย์ก็แบบว่าเออพอเขาบอกเขาไลฟ์อยู่ใช่ปะเฟย์ก็เลยกดเข้าไปดูในแชท
อือหือ อื ม อ่า อือหือ
ก็มีคนคุยคุยกันนั่นแหละแล้วก็มีบางคนอ่ะเขาพิมพ์มาว่าเฟย์อะพูดเยอะไปพูดเยอะขนาดนี้ไป stream แทนเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อือหือ วิ
ไปแบบ
มีความคิดขึ้นมาเลย
ในหัวไปคือแบบเอ้า
<chuckles>
อะไรวะน้อง
เหรอ <chuckles>
ตอนนั้นไปอายุสิบสามเองแม่สิบสามอะ
ใช่ใช่
ไปเล่นเกมไปก็กรีดอะแม่ตอนที่แม่ไปบ้านแม่ก็จำได้
จำได้จำได้
โห
โอ้โหเสียงดังมาก
นั่นแหละไปก็เลยโทรไปขอแม่เลยแม่
อืม อ่า
หรือว่าไปอยากไลฟ์
เอออืมตอนนั้นแม่ยังไม่รู้เลยว่า
แม่จำได้ไหมตอนที่ไปบอก
stream คืออะไรอืมคืออะไร stream อะไรเงี้ยแต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าอยากให้โอกาสเด็กแล้วพอเด็กอธิบายมาเราก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นลักษณะแบบนี้เป็นไลฟ์สดชนิดนึงนะที่แบบเล่นเกมไปด้วยอะไรเงี้ยในตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเหมือนกันแต่ว่าเราก็แบบเอออยากให้ลูกแบบได้ทดลองอะไรใหม่ๆไง
<laughs> ไปก็เริ่มเลยแบบโทรบอกแม่ไม่ไม่ไม่รอไม่รออะไรมากนะเริ่มเลย
อืมจำได้จำได้
<laughs> เริ่มเลย โดนอีนั่นพูดปุ๊บมันยอมไม่ได้เว้ย
นะฮะ
<laughs> ไปก็เลยสร้างพื้นที่ให้ตัวเองแบบจุดเริ่มแรกไม่ได้คิดอะไรเลยนะแบบไม่ได้อยากจะเอาชนะอะไรใครมากแค่รู้สึกว่า
อือหือ
อยากมีพื้นที่ให้ตัวเองได้พูดบ้างอะไรอย่างนี้
อือหือ
แล้วก็เลยทำช่อง stream ขึ้นมา ชื่อว่าเฟยีดีว่า
อ่า
ว้า
อือหืออือหือ
วในทวิชนะก็จะมีคุณแม่มาคอยดูด้วย แม่ต้องมาเป็นดาบ
ใช่เป็นแอดมินด้วยความเป็นห่วง
ใช่ แม่ดูแลดีขนาดนี้บอกแล้วไปอิจฉาใครทำไมลูก
สนุกมากอะตอนนั้นอะอืมเพราะว่าแบบเหมือนเราเป็นห่วงส่วนหนึ่งแต่เราก็แบบเออกล้าๆกลัวๆแต่ว่าถ้าเราไม่ผลักดันลูกมันก็จะไม่เห็นภาพใช่ไหมเราก็เอ๊ะมันเป็นเรื่องใหม่ที่เราน่าเรียนรู้ด้วยเราก็เข้าไปเรียนรู้ด้วยมันสนุกมากเลยตอนนั้นตอนนั้น
ใช่
อืม
เพราะว่าหลังจบไลฟ์ทุกครั้งไม่จำได้เลยว่าไปเอาสมุดมาจดตลอดเลยนะแม่รู้ไหมแบบจด
อ่าใช่
จดทุกครั้งเลยว่าแบบวันนี้มีคนดูห้าคนมีชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้
อืมจำได้ว่าหลัง stream จบเราจะคุยกันว่าในใน stream อะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราคนนั้นคนนี้เป็นยังไงเราต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ใช่ใช่แล้วแฟนก็ชอบกลับไปย้อนดูว่าแบบวันเนี้ยทำได้พอใจตัวเองหรือยังย้อนดูไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยนะว่าแบ้บ
โอ ดีมากอืมมันเป็นขั้นตอนของการพัฒนา
อืม ใช่แต่อายุสิบสามนะตอนนั้นสิบสามนะ
อืมเก่งแล้วใช่
ก็มีแม่คอยดูตลอดเลยตอนไลฟ์อยู่ก็คือแบบคอยดูตลอด
เรียกแม่แม่นี่คือแม่จริงหรือเปล่าทุกคนจะถามว่าฮะแม่จริงเหรอหรือว่าเรียกนึกออกไหมแบบว่าบางทีเราก็เรียกคุณป้าขายแกงว่าแม่อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> คือเขาก็นึกว่าเอ้ยคนเนี้ยไม่ใช่แม่จริงนะแต่เข้ามาแบบอุ้ยคุณแม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วทุกคนก็จะแบบว่าฮะแม่จริงเหรอ
คือเหมือนเหมือนเป็น แทนอ่ะเออ คืองงนะอะไรอย่างเงี้ยว่าอุ้ยแม่จริงจะมานั่งดูเหรอไม่ใช่หรอกก็ต้องเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นพี่โรงเรียนแน่เลยที่เราเรียกเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเฟย์บอกนี่แม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็คืองงไปเลย
ซึ่งก็เซอร์ไพรส์ทุกคนเหมือนกันอืม
ทำไปทำมาก็มีคนดูแบบจากห้าคนก็ขึ้นเป็นห้าสิบคนนะแบบแป๊บเดียวเองไวมากตอนนั้นตอนนั้นโอวอนมันบูมไง
อ่า ใช่ แล้วก็ อืม ใช่ สนุกด้วย เล่น เล่น เล่นเก่งพอสมควร แล้วก็มีคนต่างชาติก็เยอะ แล้วสิ่งที่แม่ชอบที่สุด
เออใช่มีคนจีน
ก็คือ อา ได้พูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติด้วย อันเนี้ยก็คือแบบ เฮ้ย มันดีมากเลย
ช่วงนั้นคือช่วงเวลาที่เฟดรู้สึกว่าตัวเองได้เอาชนะแหละแบบรู้สึกเอาชนะความอิจฉานี่แหละแบบฉันเหนือกว่าละอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม อืม เราทำได้อืม
พอผ่านไปสักพักก็ เลิกทำ
มี มีความอิจฉาขึ้นมาใหม่ <chuckles> ใช่ไหม?
ยังยังเลิกทำก่อนเลิกทำก่อนมันเป็นรู้สึกว่ามันสำเร็จไปแล้วแบบฉันเหนือกว่าแกละอะไรอย่างนี้
อือฮึ
แล้วช่วงนั้นไปติดแข่งด้วยแบบมีมีแข่งแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
มีแข่งเกมแล้วก็เครียดแบบเราต้องเปลี่ยนโรงเรียน
ใช่ช่วงนั้นแบบว่าลูกกำลังวัยรุ่น แล้วเครียด คือแม่จะพูดทุกวันเลยว่า ไอ้ Rank มันสำคัญอะไรนักหนา คือเรื่องราวในชีวิตเราจริงอะสำคัญมากกว่า อันเนี้ยก็คือการที่แบบผู้ใหญ่จะเป็นห่วงในเรื่องเนี้ยเป็น เป็นพิเศษ แต่ว่าเราปล่อยให้เล่นเกมจริง แต่ว่าลูกอาจจะอินเข้าไปในนั้นมาก ในการแข่ง่ขัน
ใช
ในอะไรเงี้ย อันเนี้ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้อง
ก็ระวังด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองผู้ปกครองผู้ผู้ปกครองที่ดูแลลูกๆอยู่
ใช่ๆ ๆเพราะบางคน อา เพราะบางคนเขาอาจจะไม่ให้เล่นเลย แต่เราก็ยังให้เล่น เพราะว่าเราต้องการที่จะสอนในเรื่องนี้ด้วยว่า เออ ความเหมาะสมของเวลา ความเหมาะสมของอะไร อะไรต่าง ๆอืม
อันนี้อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะแต่ทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังว่าวันช่วงนั้นมันติดมากจริงๆเอางี้ตื่นเช้ามา
อือฮึ โอ้สุดๆอืม
เล่นตื่นเช้ามาลงแรงเที่ยงลงแรงกินข้าวลงแรงต่อล่งแรงจนถึงเที่ยงคืนตีสองยังไม่นอนลงแรงต่อตื่นนอนตื่นมาอีกวันลงแรงต่อคือไม่ออกไปเที่ยวกับแม่เลยอะแต่ก่อนปกติไปเที่ยวกับแม่นะแบบแม่พาไปเที่ยวหน่อยแม่พาไปเที่ยวหน่อยตั้งแต่ติดแรงอะไม่มีอีกเลยแม่ไม่เอาไม่อยากออกไม่เอานั่นแหละ <laughs> พอ
ใช ใช่ อืม ใช่ อืม จนแบบว่ามันถึงจุดพีกอะ อันนั้นคือตอนต่อไป เออ <chuckles>
ตอนต่อไปพอแล้วพอแล้วเรื่องเรื่องนี้เยอะเรื่องนี้เยอะละกลับกลับก่อนกลับก่อนโอเคจน
อันนี้เรากลับมาเข้าเรื่องกันก่อน อา กลับมาเข้าเรื่อง
จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ไปทะเลาะกับเพื่อนคนนั้นแหละคนนั้นอะ
อืม อา
คือทะเลาะกันแบบแตกหักเลยไม่ไม่ใช่เรื่อง Steam นะไม่ใช่เรื่อง
อา
Steam เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ว่าแบบแบบวันหนึ่งอะมันมาทะเลาะกันแบบแตกหักไปเลยก็คือไปตัดเพื่อนเขาไปเลยแบบ
อืม อา
ตัด
ใช่ จำได้ อือฮึ
แต่ด้วยความที่แบบเราเป็นมนุษย์อะเนาะอืมแล้วเราก็เป็นผู้หญิงด้วยเวลาที่เราไม่ชอบใครหรือว่าแบบไม่ชอบอะไรมากๆเราชอบส่องค่ะ
อื้อฮือ อื้อฮือ
<laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs> อืม
ขอโทษที่เป็นคนแบบนี้ค่ะแม่
อืม อือฮึ รู้สึกจะเป็นเหมือนทุกคนน่ะ
ไป
<chuckles>
ไปเห็นเพื่อนคนนั้นน่ะมันสร้างตัวละครขึ้นมาเหมือนแบบเหมือน VTuber แหละเออถ้าเป็นสมัยนี้คงเป็น VTuber แหละแล้วแบบแล้วเขาก็มาสานช่องต่อไอ้เฟกก็แบบหน้ามืดตามัวแม่เขามีเราก็ต้องมี
อ๋อ อา อา อือฮึ อืม
<laughs> ไม่ได้ละ
อืม
มันต้องมีไว้ยคือคันไม้คันมือมากช่วงนั้นไปหาข้อมูลแบบทุกทางเลยว่าแบบเฮ้ยทำยังไงถึงจะได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราแบบไปทำไปทำมาไปก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ทางที่เราอยากจะทำอะคือไปแบบมีความรู้นะแต่ตื้นๆอะแบบมีตื้นๆคือไปจะจ้างคนมาวาดแล้วทำเลยก็ไม่ได้อะถ้าเป็นตอนนั้นอะมันก็
อือ อือ ๆ อา อือฮึ อือฮึ
หมื่นห้าแล้วมั้งแบบหมื่นห้าขึ้นแล้วถ้าเราเริ่มึคิดจะแบบทำแล้วไปก็ไม่อยากรบกวนแม่เข้าใจไหมเหมือนตอนนั้นเหมือน
อือฮ อื้อฮือ
<laughs> ตอนนั้นแบบ
อืม
มันมีหลายๆเรื่องอะ
หลายเรื่อง
เออ
อาช่วงวัยรุ่น
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
หัวเลี้ยวหัวต่อลูกอือฮึ
เออมันเป็นช่วงวัยรุ่นตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
อา
คือเฟยไม่รู้ว่าจะทำยังไงสุดท้ายเฟยก็เลยทำเอง
อา
โมเดลยังมีอยู่เลยเนี่ย
ซึ่งมันดีมาก อืม
คือเฟยมีโมเดลอยู่เลยขอขึ้นภาพโมเดลแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยทุกคนดูโมเดลนี้ไปทำเองนะใช้เวลาสามวันนะคะ <laughs> ใช่ปะ
<chuckles>
นั่นแหละค่ะ
เนี่ยคือคนที่อยากทำจริง ๆ อืม
คือเฟยใช้เวลาห้าปีอยู่กับความเกลียดชังแล้วความอิจฉาแม่แบบแบบอิจฉาเรา
อาๆแสดงว่าเป็นนักแข่งขันอือฮึ
เออ <laughs> ก็เด็กไม่รู้จักตัวเฟยรู้สึกว่าจิตใจเฟยมันงกแคบนะแต่ว่าเฟยก็ปูทางให้ตัวเองรู้สึกว่า
ก็ดีลูกที่กล้ายอมรับ เพราะว่าตรงเนี้ยแม่ก็ไม่ได้รู้ในจิตใจเลยว่า
ใช่
เออ เราทำมันเพราะอะไร อะไรเงี้ย อาจจะแบบตอนนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ย คงอยากทำอะไรใหม่ ๆ แต่ที่แท้มันถูกผลักดันมาด้วยสิ่งนี้ อื้อฮือ
คือมันคือมันไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำให้เกิด
โอ้โฮซึ่งมันดีมากเลยนะ <laughs>
ไม่ไม่คือมันไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำให้เกิดสิ่งนี้แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นเฉยๆอะเหมือนแบบเหมือนไม้ขีดไฟอะแม่แค่แบบไม้ขีดไฟที่ทำให้ไฟติดอะแต่แบบสิ่งที่ติดต่อไปก็คือเฟยเป็นคนทำเองแหละอันนี้เป็นคนแบบค่อยๆสาน
อา อืม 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 มันถ้าแม่จะแนะนำ ก็คือมันก็เป็นดาบสองคมอย่างหนึ่ง หนึ่ง คือคนที่รู้ว่าเรา เราต้องการที่จะทำอะไร เราก็อยากจะทำ แล้วทำด้วยตัวเองจน จนประสบความสำเร็จ กับอีกอย่างหนึ่ง ก็คืออิจฉาไปเรื่อย ๆ แล้วก็ริษยา แต่ไม่ทำอะไร
อืม
อันเนี้ยเราก็จะจมไปเรื่อย
ใช่
ๆ มาในของเคสเเนี่ย
ใช่ คือ
ก็คือมันเป็นแรงผลักดัน
มันเป็นวิธีจัดการความอิจฉาที่ดีมากที่เฟยใช้
มันถูกต้องแล้ว แล้วได้กลับไปดูไหมว่าผลงานของเพื่อนเป็นยังไง แล้วเราเป็นยังไงเมื่อ
ไม่ช่วงนี้ไม่ได้ดูแล้วคือไปปล่อยปล่อยแล้วแบบพอโตขึ้นมาพอเราทำช่องได้ครึ่งหนึ่งทำทำช่องได้เท่าที่ตัวเองแบบทำอยู่ทุกวันเนี้ยไปก็แบบไม่เปรียบเทียบกับใครละ
เมื่อวันหนึ่งที่เรามีแล้ว อืม อืม อา อ๋อ แล้วเป็น เป็นสิ่งที่เราพอใจแล้วใช่ไหม?
ไม่ ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าพอใจนะไม่ไม่ได้พอใจอยากอยากทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าแค่ไม่เปรียบเทียบกับใครอีกแล้วอะมันแบบมันไม่เครียดดี
อืม อืม อา อา
<laughs> ถามว่าตอนนั้นเป็นรู้ตัวไหมตอนเด็กๆอะไปให้แม่เดาเดาว่ารู้ตัวไหมว่าอิจฉาเขาอยู่
รู้
แบบไม่รู้
อ้าว ไม่รู้เหรอ
ตอนนั้นเฟยไม่รู้จริงๆนะแค่รู้สึกว่าแบบอยากมีอยากมีเหมือนกันเธอทำไมเธอทำได้เธอแบบทำไมเธอทำได้แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้เป็นประเภทแบบ
อืม อือฮึ อือฮึ
เป็นคนเอาแต่ใจนะแต่ว่าแบบไม่ได้เอาแต่ใจใส่คนอื่นอะคือไม่งั้นเฟยก็จะบอกแม่แหละโอ๊ยแม่อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ <laughs> แต่ไปเอาแต่ใจตัวเอง
อือฮึ เอาแต่ใจตัวเองใช่ๆๆอ๋อใช่ ไม่ ไม่ ไม่เห็นว่าเป็นอย่างงั้นตั้งแต่เด็กขึ้นมา แต่เห็นแค่ว่ามาปรึกษาเฉย ๆ ว่า เออ ทำไมคนนั้นเขาอย่างงี้ เราก็จะบอก โอ้ มันเป็นความคิดของเด็ก ๆ คือถ้าเราโตมาเราจะรู้เลยว่า เรามีสิ่งที่มีค่าที่อยู่กับเราอยู่แล้ว แล้วเราก็กำลังทำมันได้ดีอยู่แล้ว
ใช่
ดังนั้นเนี่ยต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ เอ่อ พึ่งตัวเองเนาะ แล้วก็ทำมันออกมา ก็
ใช่
คนอื่นเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรา
ใช่
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้
ช่วงนั้นไปพูดแบบอันนี้สุดท้ายแล้วไปพูดพูดอยู่อย่างเดียวเลย
อือฮึ
อยากได้เหรอก็ทำดิ
อือฮึ ทำสิเออ
อยากมีเหรอ ก็เรียนดิ
อา ใช
แบบ
่
เฮ้ย
คือแบบ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง อย่ามัว ถ้าคิดแล้วต้องตัดสินใจต้องลงมือทำ เพราะไม่งั้นน่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นความคิดเพ้อฝันจินตนาการลูกหลายคนเป็น
ใช่ค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้ไม่ว่าเฉพาะตอนเด็กหรือว่าใครนะ คนที่โตๆก็ยังเป็น ก็คือคิดฟุ้งอยู่ในอากาศ แต่ว่า เออ ฉันยังไม่ทำมันสักที ฉันยังไม่ลงมือทำ อันนั้นน่ะ คือทำออกมาก่อนแล้วจะดีไม่ดีเราค่อยแบบเขี่ยมันทิ้งไป มันจะไม่ติดค้างอยู่ในจิตใจเรา อืม
จริงค่ะแม่
ตัดไปได้อย่างหนึ่งละ ตัดไปได้อย่างหนึ่งละ อะไรแบบเนี้ย
อันนี้เป็นคำคมที่ไปคิด
อืม
เดี๋ยวจะพูดให้แม่ฟัง
ไหนดูซิบาดไหม
พูดเลยว่าคม
อือฮึ
ความอิจฉาเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดกัดกินจิตใจของคนให้ทุกข์ร้อนแต่จะมีแค่บางคนเท่านั้นที่สามารถยอมรับความน่าเกลียดของมันและจูงเจ้าสัตว์นี้เดินหน้าไปด้วยกันนี่
อือฮึ อือฮึ อืม อื้อฮื
เป็นไง
อ แล้วเวลามัน มันเข้ามากัดจะทำไงอะ เราต้องเอามันใส่กรงนะลูกจริงๆแล้วอะ <giggles> เอามันไปได้
กัดมันกลับ
แต่เอาใส่กรง แล้วพอรู้สึกว่ามันหนักก็โยนทิ้งไปเถอะ เราไปเดี่ยวๆ มันจะดีกว่า
กัดมันเลยแม่กินมันเข้าไปอร่อย
<laughs> อืม อาจจะแย่งกันพูดสักนิดนึงนะคะ เพราะพูดเก่งทั้งคู่
ใช่ก็ถ้าถ้าถามว่าพูดเยอะได้กับใครก็อืมก็รู้ๆกัน
<laughs> อุ๊ย จะดีใจหรือเปล่าดี <laughs>
ขอปิดรายการค่ะขอให้คุณแม่เป็นคนปิดละกันเอาแม่ปิดเลยอะไรก็ได้
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยนะ หวังว่าจะได้แง่คิดดีๆนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ลูกๆทุกท่านเลยเนาะ
เย้
ค่ะ ขอบคุณน้องเฟย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณแม่เหมือนกันค่ะคุยกับแม่สนุกมากโอเคปิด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 
โอเคค่ะ
<laughs>